วันนี้ก็จะมาลองกิน มาม่า ที่ไม่ต้องต้มนะครับ เอ้ยไม่ใช่ไม่ต้องต้มไม่ต้องเติมน้ำร้อน เรามาดูกัน ก็แกะมาก็มีช้อนซ่อมให้อย่างดีเลยนี่ นี่ก็เป็นซอง อะไรเครื่องปรุงป่ะเครื่องปรุง แล้วก็ นี่ก็เป็นถ้วยมาม่า ของเรานะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นถุงให้ความร้อน อันนี้ก็แกะใส่ในนี้แล้วก็ใส่น้ำร้อนเอ้ยใส่น้ำปกติแล้วมันจะร้อนเรามาแกะดูมาม่ากัน แกะดูนี่ ก็มีเป็นเส้นนะครับแล้วก็สาหร่าย ใช่ไหมสาหร่ายวากาเมะโอเค มา เดี๋ยวเรามาลองกัน เดี๋ยวเอาน้ำก่อน แต่ว่า เพื่อความอร่อยนะครับเราก็จะใส่ สาหร่ายวากาเมะเพิ่มไปอีกหน่อยหนึ่งนี่ผมมีสาหร่ายวากาเมะใส่เพิ่มไปอีกหน่อยหนึ่ง เสร็จแล้วก็ผมมี เนื้อไก่อยู่ นะครับนิดหน่อยเราก็ ใส่เนื้อไก่เพิ่มเข้าไป นะครับสัก 2-3 ชิ้น นะครับเสร็จแล้วเราก็ใส่มาม่า ปิดฝาได้นะครับ แล้วเราก็เติมน้ำ เติมน้ำเข้าไป นะครับ แล้วก็เอาถุงอันนี้ เดี๋ยวอันนี้หลบไปก่อน ถุงทำความร้อนนะครับนี่เราก็แกะมา แล้วเราก็เอาใส่อันนี้กินไม่ได้นะ แล้วก็อันนี้คืออะไรเครื่องปรุงมาม่าป่ะ เครื่องปรุงมาม่าแกะดูสิ ผงปรุงมาม่าใส่ไปเลย มาใส่ลงไป เดี๋ยว ใส่ให้มัน ลงไปในน้ำนะครับ เนี่ยเราก็ ตัดซอง ช่องเล็กเหลือเกินนี่ ใส่ลงไป นะครับใส่ให้มันจมน้ำแล้วเครื่องปรุงนี่ พอเสร็จแล้วเราก็เติมน้ำเนี่ยมันจะมีขีดบอกตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหมขีดบอกตรงนี้ว่าเติมน้ำ เติมน้ำไปถึงขีดนี่ยี่ห้อนี่ถ้วยร้อนนะครับถ้วยร้อนชาบูน้ำดำเนี่ย จัดไป เติมน้ำเข้าไป ปั๊บมันจะทำปฏิกิริยานะครับจะให้ความร้อน อย่างรวดเร็วเราก็ เอาถ้วยนี้วางมันลงไปในนี้ มีตามรูปนะครับ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝา ปั๊บ แล้วก็รอนะครับ รอตอนนี้ มันก็ทำความร้อนข้างล่างเริ่มอุ่นๆแล้วนะครับ เริ่มอุ่นๆแล้ว นี่มีควันออกมาแล้วเห็นไหมเห็นไหมมีควันออกมาแล้ว โอ้ มีควันออกมาแล้ว นี่เอาไปทิ้งเลยแล้วกันทิ้งไปทิ้งไปทิ้ง มีควันออกมาแล้วโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเห็นไหมครับเห็นไหมครับ เห็นไหมเพื่อนๆนี่มีควันออกมาแล้วเห็นไหมเห็นควันออกมาแล้ว เรากดออกไปมันจะได้อบมาม่าครับ เดี๋ยวเราดูสิโอ้ยมีควันออกมาแล้วเนี่ยมีควันออกมาแล้ว โอ้ย ต้องกดหรือเปล่าเนี่ย ต้องกดปิดฝาป่ะ กดใช่ไหมกดใช่ไหม กดได้ป่ะ แล้วก็ปิดไม่ได้เว้ย รอนะรอนะ นี่พอนี่เขาบอกว่า รอ ประมาณ 5-10 นาทีเลยนะโอ้ ก็นานเหมือนกันนะงั้นเดี๋ยวผมกดเร่งวิดีโอดีกว่า 5-10 นาทีก็ ใช้เวลาเหมือนกันแต่ถ้าเพื่อนเห็นนี่มันจะมีควันออกมาจากรูนี่นะครับจะมีควันออกมาจากรู นี่เห็นไหมเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมครับนี่เห็นไหม มีควันออกมาจากรู เดี๋ยวผม นี่เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นควันไหม 5-10 นาทีนะครับ เดี๋ยวจับเวลาดูแล้วกัน10 นาทีแล้วกันอ่ะ ก็ระหว่างนี้ก็ผมจะกด เร่งวิดีโอไปนะครับ เอาละครับ หลังจากผ่านไป 10 นาทีนะครับ เราก็มาเปิดดูมาม่ากันเลยครับ ว่าเป็นยังไง เราแกะอะไรนะช้อนส้อมออกก่อน ช้อนส้อมเนี่ยน่ารักตะมุตะมิเชียว มาดูกันเลยครับพัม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 ว้าวนี่ครับโอ้ร้อนอยู่นะครับเนี่ย ชาบูน้ำดำนี่เราใส่ไก่เพิ่มเข้าไปด้วยนะครับ นี่เป็นอกไก่นะครับ แล้วก็ใส่สาหร่ายวากาเมะเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตชิมน้ำก่อนนะครับใช้ได้เลยครับ ก็เยี่ยมนะครับ เดี๋ยวดูเส้นมาม่าก่อนอ่ะ ดูซิเส้นมาม่านิ่มไหม เส้นนิ่มไหมเนี่ยแวบอ้าวไม่ขึ้นแวบนะครับ ปั๊บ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 เดี๋ยวผมชิมดูก่อนเส้นอร่อยกำลังดีเลยครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ แกะทดลองกินมาม่ากินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปถ้วยร้อน ชาบูน้ำดำนะครับ แบบว่าไม่ต้องใช้น้ำร้อนคือเติมน้ำธรรมดาแล้วก็มันจะมีถุงให้ความร้อนนะครับก็เหมาะสำหรับพกเดินทางไปในที่ต่างๆนะครับ สะดวกดีกินง่าย ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ